คุณเคยจินตนาการไหมคะ ว่าถ้าวันหนึ่ง โลกของเราเต็มไปด้วยหุ่นยนต์ AI ตั้งแต่ผู้ช่วยส่วนตัวในบ้าน ไปจนถึงหุ่นยนต์ที่ทำงานเคียงข้างเราในทุกอุตสาหกรรม ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ในชีวิตติดปีก EP 2 What if ถ้าโลกเต็มไปด้วยหุ่นยนต์ AI จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ลองคิดภาพดูนะคะ ถ้าหุ่นยนต์ AI กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราในทุกๆ ด้าน เราอาจจะมีหุ่นยนต์แม่บ้านที่ทำความสะอาดจัดการทุกอย่างในบ้านได้อย่างไร้ที่ติ หุ่นยนต์ผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยจัดตารางนัดหมาย ดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่เป็นเพื่อนคุย และแน่นอนว่าในโรงพยาบาล เราอาจเห็นหุ่นยนต์ AI ช่วยวินิจฉัยโรค ทำการผ่าตัด หรือดูแลผู้ป่วยได้อย่างแม่นยำกว่าเดิม ในโรงงาน หุ่นยนต์อาจจะเข้ามาแทนที่แรงงานคนเกือบทั้งหมด ทำให้การผลิตมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ต้นทุนต่ำลง และทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ส่วนในด้านการศึกษา หุ่นยนต์ครู AI อาจจะปรับการสอนให้เหมาะกับความเข้าใจของนักเรียนแต่ละคนได้แบบ real time ลองคิดภาพดูนะคะ ถ้าหุ่นยนต์ AI กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราในทุกๆ ด้าน เราอาจจะมีหุ่นยนต์แม่บ้านที่ทำความสะอาดจัดการทุกอย่างในบ้านได้อย่างไร้ที่ติ หุ่นยนต์ผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยจัดตารางนัดหมาย ดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่เป็นเพื่อนคุย และแน่นอนว่าในโรงพยาบาลเราอาจเห็นหุ่นยนต์ AI ช่วยวินิจฉัยโรคทำการผ่าตัดหรือดูแลผู้ป่วยได้อย่างแม่นยำกว่าเดิม ในโรงงานหุ่นยนต์อาจจะเข้ามาแทนที่แรงงานคนเกือบทั้งหมดทำให้การผลิตมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ต้นทุนต่ำลง และทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ส่วนในด้านการศึกษาหุ่นยนต์ครู AI อาจจะปรับการสอนให้เหมาะกับความเข้าใจของนักเรียนแต่ละคนได้แบบ real time แน่นอนว่าการที่โลกเต็มไปด้วยหุ่นยนต์ AI ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสีย งั้นเรามาเริ่มที่ข้อดีกันก่อนนะคะ ข้อดีที่เห็นได้ชัดเจนคือ งานต่างๆที่อันตรายจะถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์ การดูแลคนแก่หรือคนไข้ คนเจ็บ คนป่วย สามารถช่วยเหลือได้ 24 ชั่วโมง การขนส่งที่ใช้โดรน รถยนต์ที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ระบบความรักษาความปลอดภัยที่มีมากขึ้น กรณีของคนเมาแล้วขับ คงจะมีให้เห็นกันน้อยลง หุ่นยนต์ AI ตำรวจ เหมือนในหนังโรโบคอป แน่นอนว่าคนร้ายคงต้องกลัวร้อยเอก AI แน่นอนใช่ไหมคะ ด่านตรวจจราจร สายตรวจตั้งด่านที่เป็นหุ่นยนต์ แบบนี้ต่อไปพี่ๆตำรวจต้องว่างมากๆแน่เลย หรือถ้าเป็นหุ่นยนต์ขับเครื่องบินล่ะ คุณจะกล้านั่งไหมคะ จะเห็นได้ว่า ตอนนี้ทุกอย่างอาจจะยังเป็นแค่จินตนาการ แต่ความจริงปัจจุบันนี้ได้เริ่มมีการทดลองหลาย ๆ อย่างกับหุ่นยนต์ บางประเทศชั้นนำของโลก ก็เริ่มมีการวางแผนการจัดจำหน่าย ยกตัวอย่างประเทศจีน บางเมืองก็ใช้การขนส่งอาหารด้วยโดรน และยังใช้ระบบขับส่งผู้คนด้วยรถที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติกันแล้ว นอกจากนี้หุ่นยนต์สามารถดูแลสุขภาพ การศึกษา และการใช้ชีวิตได้อย่างทั่วถึงและแม่นยำ อาจช่วยแก้ปัญหายาระดับโลก เช่น การขาดแคลนอาหารหรือพลังงานได้ ในการผลิตการทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งการช่วยเหลือต่างๆ นี้คงจะทำให้มนุษย์อย่างพวกเรา มีเวลาไปใช้ชีวิต ใช้เวลากับครอบครัว หรือมีชีวิตที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น คุณเห็นด้วยไหมคะ แต่ก็มีข้อเสียและข้อกังวลที่ต้องคิดด้วยนะคะ เพราะสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือเรื่องการว่างงานจำนวนมาก เมื่อ AI เข้ามาแทนที่แรงงานคนจำนวนมาก มนุษย์จะทำอะไรคะ เราจะหารายได้จากไหน นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องความปลอดภัยและการควบคุม ถ้า AI ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ ใครจะเป็นผู้ควบคุมคะ และเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่า AI จะไม่เป็นภัยต่อมนุษย์ นี่คงเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันอีกมาก ถ้าหุ่นยนต์หรือ AI สามารถทำทุกอย่างแทนมนุษย์อย่างเราได้ แล้วต่อไปเราจะทำอะไร คนตกงานมากมายเพราะถูกหุ่นยนต์แย่งงานไปหมด อีกประเด็นคือความหมายของการเป็นมนุษย์ เมื่อหุ่นยนต์ AI ทำทุกอย่างให้เรา การมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ลดลง เราจะยังคงมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหมคะ ความรู้สึกการตัดสินใจ หรือแม้แต่ความผิดพลาดที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ จะยังคงมีความสำคัญอยู่หรือเปล่าคะ คุณมีความคิดเห็นมายังไง ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญของเราคงเป็นเรื่องของการเรียนรู้และปรับตัว ในการที่เราจะต้องรับมือกับการอยู่ร่วมกันกับหุ่นยนต์หรือ AI เพราะถึงแม้โลกที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ AI อาจจะดูน่ากลัวในบางมุม แต่ก็เต็มไปด้วยศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด หากเราเตรียมพร้อมและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน แพทเชื่อว่า เราก็จะสามารถใช้ประโยชน์จาก AI เพื่อยกระดับชีวิตติดปีกของเราให้ดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ เรื่องราวของโลกที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ AI เป็นเพียงหนึ่งในจินตนาการที่แพทในช่องชีวิตติดปีกเท่านั้นนะคะ ถึงแม้มันจะเป็นเพียงความคิดหรือจินตนาการ แต่มันทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า อะไรคือแก่นแท้ของการเป็นมนุษย์ และเราจะปรับตัวอย่างไรในโลกที่เทคโนโลยีพัฒนาไปไม่หยุดนิ่ง คุณล่ะคะ คิดว่าถ้าโลกเต็มไปด้วยหุ่นยนต์ AI จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณตื่นเต้นหรือกังวลกับอนาคตแบบนี้คะ ลองคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ชีวิตติดปีก เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต และนี่คือชีวิตติดปีก EP 2 What If ถ้าโลกเต็มไปด้วยหุ่นยนต์ AI จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอบคุณค่ะ